แล้วก็เพื่อนสนิทของเนโกะจะเป็น ย่าคิดบวก แล้วก็อันนี้คือรอยเท้า อันนี้คือ หุ่นในอุดมคติที่เขาไม่มั่นใจเพราะว่าเขารู้สึกเขาอ้วนเกินไป รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉัน อวบระยะสุดท้ายแล้วนะ ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเนาะ อันนี้เป็นท่าปลอบใจเพื่อนเวลาเพื่อน เศร้า อันนี้ เนโกโนะสเตรสไคโชโฮอันนี้เป็นวิธี คลายเครียดของเขา ถ้าเขาเครียดอ่ะเขาก็จะ มาแตะหัวดึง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 กับทาปิโอกะ ไข่มุกในชานม แตะหัวดึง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 ไข่มุกนะก็คลายเครียด แล้วก็ เวลาเขาเป็นอย่างอื่นเนาะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนู่น อันนี้เขาเป็นอินาริซูชิ คือเป็นซูชิที่ข้าวข้างในมันจะเปรี้ยวเป็นข้าวซูชิแล้ว ข้างนอกเนี่ยเป็นเต้าหู้ทอดหวานๆ ที่เรากินในร้านอาหารญี่ปุ่นอินาริซูชิอันนี้เรียกเนโกะเนโกะอินาริ อันนี้เป็นเนโกะโทโรซามอน เป็น แซลมอนโทโร่โทโร่ใช่ไหมโทโร่ แมวอันนี้เป็น คินจักุเป็น กระเป๋าสตางค์ อันนี้เป็นโดนัท นี่เป็น เนโกะโคริเนโกะ ฮาโกอิริเนโกะ เนโกะใส่กล่อง แมวใส่กล่องแมวคาสเทล่า แมวไอศครีม รสส้ม อันนี้เป็นท่าขู่เขาฟอหูฟอ ภาษาญี่ปุ่นเป็นกาเกา อาเมฟูดิเนโกะ พอฝนตกก็คือจะ ทำตัวแบบนี้ แล้วก็เขาชอบ ลา โอซารุโนเนโกะเป็น แปลงเป็นลิง อันนี้คริสต์มาสจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ยูกิคากิเนโกะเวลาหิมะตก มากๆหิมะมันจะ ซึโมริก็คือมันจะ ทำให้ มันจะปกคลุมเยอะใช่ไหมก็ต้อง ขูดหิมะออกจะได้มีทางเดิน แล้วหลังคาบ้านญี่ปุ่นนะถ้าไม่ขูดหิมะออกจากหลังคาบ้านเนี่ยหลังคาบ้านเวลาโดนหิมะเยอะๆเนี่ยหลังคาพังลงมาได้นะทับคนอันตราย อันนี้ก็ตลกดี โทติโมยาซาชิคือ ใจดีมากๆใจดีมากๆก็มีเหยียบทาปิโอกะ ไข่มุกไปด้วยนะบอกว่า เขาอะชอบเนโกะเขามีนิสัยชอบย่าคิดบวกเพราะว่าเขาเป็น ขี้เกรงใจจนเขาเครียดใช่ไหม เขาก็เลยชอบอยู่กับย่าคิดบวกเพราะย่าคิดบวกอะ เป็นย่าที่เดินไป มีความใฝ่ฝันทุกวัน เดินออกจากบ้านอยากจะไปอยู่ในบูเก้แต่ก็โดนเหยียบแผลอย่างเงี้ยกลับมาถึงก็ บอกว่าพรุ่งนี้จะไปใหม่ยิ้มแย้มแจ่มใส ก็ story พวกนี้จะอยู่ในเล่มพวกนี้นะคะที่เราจะไปอ่าน story เรื่องราวเขาได้นี่ ฝนตกเป็นยังไงอะไรนะเล่มสองนี่มีคุณผี คุณผีน่ารักมากบอกว่า เจ้าของร้านกาแฟคือเมล็ดกาแฟบอกว่า ทำงานได้นานไหม อยากให้ทำงานนานๆเขาหาคนแปะป้ายเนี่ยหาคนทำงาน คุณผีบอกว่า ก็ตายไม่ตายอยู่แล้วอะทำได้ตลอดไป <laughs> ก็จะเป็นมุกที่เราคาดไม่ถึงต่างๆนานานะคะ เอาไปถ่ายรูปส่งให้เพื่อนนี่ได้ไรไลค์รัวๆรัว แล้วก็ที่น่าสนใจในเล่มนี้อีกนิดนึงก็คือเขาสัมภาษณ์ว่าตอนที่เขาทำ character เนี่ย เดือน11ปี2011ก็9ปีแล้วเนาะ9ปีละ อันนี้เป็นปกซุมิโกะเล่มแรก เขาก็คิด character ว่าเอ๊ะอะไรที่ควรจะอยู่ที่มุมคือซุมิโกะมันเป็นเหมือน เพื่อนติดมุมที่ กวนเพื่อนติดมุมที่ ชอบอยู่ในมุมมาอุ่นใจอ่ะเหมือนคนญี่ปุ่น เขาก็คิดว่า งั้นเอาเป็นตัวนี้เป็นกระต่าย นี่ กระต่าย กระต่ายแกะเพนกวิน question mark คือจริงๆเพนกวินอ่ะ มันไม่ได้เป็นเพนกวินหรอกมันเป็นกับปะแต่มันจำไม่ได้ว่าตัวเองเคยมีจานบนหัวมันก็เลยอ่านหนังสือสารานุกรมตลอดเวลาเพื่อหา เพื่อนเพนกวินสีเขียว ตอนแรกเป็นเพนกวินยีราฟแล้วก็ผีลอยใช่ไหมเสร็จแล้ว ก็ สุดท้ายอ่ะเขาก็มีการแข่ง competition character ภายในแซนเอ็ก บริษัทเขาทุกคนก็เลือกกลายเป็น มีธงกระจือคือเศษหมูทอดกับ กระต่ายเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเป็นหมีขาวแล้วนักเขียนคนนี้เขาก็รู้สึกว่าจริงๆเขาไม่ค่อยชอบเนโกะนะเขาก็ร่างเป็นอย่างนี้ก่อนเขาไม่ค่อยชอบแมวเป็นการส่วนตัวแต่สุดท้ายอ่ะ ออกมาเป็น character ที่ ขายตุ๊กตาได้มากที่สุด ตอนแรกเขาเพิ่งบอกว่าเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาเพิ่งเข้ามาในบริษัทอะเขาก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วทำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องคิดถึงการขายด้วย เขาก็ออกแบบให้มันตอนแรกเนี่ยออกแบบมันจะมีสีเยอะใช่ไหมซึ่งมันจะต้นทุนสูงเวลาปะพวกนี้เขาก็เลย simplify ให้เหลือลายเท่านี้พอ นี่ก็เป็นร่างแรกนะร่างที่สองแล้วก็ร่างสุดท้ายของพรีเป็นแบบนี้ ก็จะเห็นการทำงานละเอียดของญี่ปุ่นนะมีร่างมีอะไรน่ารักมากเลย character อีกตัวที่น่าจะเป็นเพื่อนกับเนโกะได้ดีก็คือฝุ่นมันจะลอยๆแล้วก็ยิ้มนะแต่ถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะจะไม่มีหน้ายิ้ม ไม่มีปากด้วย น่ารักนะใน fanbook เราก็จะเห็นวิธีวาดรูปของเขา ก็ให้ดูหมดไม่ได้เนาะเป็นติดลิขสิทธิ์ในเล่มในกล่องเนี้ย fanbook เราก็จะได้โปสการ์ดอันใหญ่อันนี้มานะคะแล้วก็เนโกะไพ่เนโกะที่เป็น parody แล้วก็มีการ์ดเล็กๆที่มีเพื่อนๆเต็มเลย ก็หาดูแต่ละนิสัยได้ในเล่มนี้นะสนุกมากเลย อันนี้เป็นการ์ดบอกว่าอาริกาโตโกไซมัสเป็นการ์ดขอบคุณญี่ปุ่นเขาจะมีวัฒนธรรมชอบขอบคุณเนาะขอบคุณแล้วจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเยอะเราสบายใจมีผลวิจัยแล้วการขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวเรื่องเล็กๆน้อยๆขอบคุณทั้งหมดเนี่ยทำให้เรามีความสุขเพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเรามีไงเราไม่ได้ขาดเป็นจิตวิทยาที่ใช้ได้นี่เนโกะอยู่ตรงนี้แมวอ่ะแล้วเราก็มาดูอันนี้กันตึ้งดึงอันนี้เป็นเซตของซีรีส์ที่ปีที่แล้วออกมาก็จะเป็นเซตคริสต์มาสแล้วก็อันนี้เป็นเซตฮาโลวีนเดี๋ยวเรามาดูเซตคริสต์มาสก่อน ก่อนจะเปิดเรามาดูก้นมัน น่ารักน่ารักนี่เนโกะแมวอยู่ตรงนี้ปึ้งปึ้งนิ่ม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 ตึมตึมตึมนิ่มมากเลยอ่ะบึ๋งบึ๋งบึ๋งมีใส่หมวก มีทำเป็ดน่ารักอันตัวนี้เล่นอะไรไวลินอันนี้เป็นโทคากิตัวจริงคือกิ้งก่าตัวจริงมันจะมีกิ้งก่าปลอมคือสีฟ้าเนาะกิ้งก่าตัวจริงในนี้ในหนังสือจะมีบอกว่ามันตกใจที่กิ้งก่าปลอมตัวนี้บอกว่าหางไม่เคยหลุดเลยปลอมตัวเป็นกิ้งก่ามันมีเหตุผลนะในหนังสือจะบอกไว้ ลองหาเล่มหนึ่งอ่านดูจะมีเหตุผลทุกตัวเลยว่าทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็น เสียเซลล์ถูกเขี่ยออกเพราะว่ามีน้ำมัน 99% มีเนื้ออยู่ 1% ตรงปากก็คือ มันถูกทิ้งอ่ะมันก็เลยชอบใส่ซอสให้ตัวเองแอปพิวให้คนอ่ะมากิน เป็นเศษหมูทอดที่ถูกเคี่ยทิ้งแง่ๆทุกตัวก็เลยชอบอยู่ติดมุม ก็อันนี้เป็นเซตฮาโลวีนซึ่งเขาจะไม่ผลิตซ้ำนะคะก็เป็น Limited Edition ของแต่ละปีดูก้นน่ารักน่ารัก ตึงดึง น้องแมว เป็นตัวสีม่วง ก็ หมีขาวขี้หนาวหมีหนาวมาจากขั้วโลก น้องหมีขาวก็เป็น popular สุดตัวหนึ่งเหมือนกันเพราะมันกลมๆน่ารัก ในหนังสือนะจะตลกมากเพราะแต่ละตัวเนี่ย พอมันไปอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ เขียนมุกก็ คิดได้ไงมุกเนี้ยขำขำแบบอมยิ้มอ่ะอ่านเท่าไหร่ก็ ไม่เบื่อเพราะว่าอ่านแล้วเราก็จะตีความ ไปตาม เรื่องราวเขาได้ เพราะเขาเปิดให้จินตนาการเนี่ยเขาไม่ได้มีตัวอักษรเยอะเนี่ยช่วยสร้างสมองซีกขวา เรียนเก่งได้ด้วยเพราะว่ามันจินตนาการเยอะ ให้ตีความเองอะไรอย่างนี้ นี่ซุมิโกะกวนเพื่อนติดมุมแบบนี้แหละดีแล้ว นี่ชอบติดมุมอยู่ติดมุมแล้วอุ่นใจ ไปกินซากุระ ฤดูใบไม้ผลิก็ต้องไปฮานามิอันนี้เป็น ได้วัฒนธรรมญี่ปุ่นด้วยเนาะฮานามิก็มีดังโกะ มี เขาเรียกอะไร ที่มีใบไม้ใบชิโซะพันอยู่ ขนมข้างในเป็น ไส้ถั่วแดงข้างนอกเป็น ข้าวเหนียว โมจิ ก็เป็น เรียกอะไรนึกไม่ออกขึ้นมา อ่ะอันนี้ ยาคิดบวกกับทาปิโอกะ ไข่มุกอันนี้หางกุ้งทอดกำลังกินดังโกะอยู่ นี่มีนกด้วยนะเรื่องนี้ นกกระจิบชอบทำอะไรชอบไปจิกอะไรตลกตลก นกกระจิบนี่ก็มีเรื่องสตอรี่ของมัน ปุ๊บไหนดูซินิโกะมีอยู่ในนี้ไหม นิโกะนิโกะนิโกะ นิโกะขี้